สบายดีพี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ เหมื่อยแล้วบ่
สบายดีพี่น้องกับทักทายสบายดีเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อ Khamseng อยู่ที่ตลาดเช่นเก่าเช่นเคยอีกพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ หลายมื้อเลยแหละเว้ากับน้องรัดเนาะอยากแห้งพี่น้องจนว่า
จะ
เว้ากับเสี่ยวนำพี่น้องเสี่ยวว่า
ว่าก็คอยด้วยจะอ่อนคอย
น้องรัดว่า ต้องแลกมีแนวแลก
แหลอิหยังแหละ
เสียโตให้น้องรัด <laughs> เสียโตให้น้องรัดกับการ ซื้อเห็ดเผาะไปแกงพี่น้องก็บอกกับเสี่ยวเพิ่นเนาะเสี่ยวเพิ่งว่าเอาคนละครึ่งเนาะ เห็ดเผาะโลหนึ่งประมาณ
200,000 บาท
200,000กว่ากับประมาณ
ลงเลยสบอยู่บ้านเฮายัง 200,000 บาท
เท่าไหร่วะ ประมาณ300กว่าหรือ400เนาะประมาณ400นี่แหละ
สาม 400ป้าย จะเข้า500
เดี๋ยวเฮาสิมา เลาะหาเห็ดเผาะเนาะบ่ฮู้ว่าสิมีหรือบ่มีเนาะตอนนี้ก็สิแลงๆ
ถ้าต้องเลาะถามได้หลายเจ้าเพราะว่าบางเจ้าก็แพงบางเจ้าก็บ่แพง
เพราะว่ามันยังบ่ทันได้กินอยู่พี่น้องเห็ดเผาะมันก็ออกมา
มันจะสิเบิด
แม่นออกมาด้นเติบเลยแหละเนาะจนสิเกือบเดือนแล้วมั้ง
ถ่ายมันลง ถ่ายมันลงมันก็บ่ลงจักเทื่อ
ถ้ามันลงเนาะ ถ้าราคามันลงเนาะแต่ว่าบ่ลง
เออราคามันยังคงที่
ไปเดี๋ยวเราสิพาเลาะพี่น้อง เว้ากันว่าหารคนละครึ่งกับเพิ่งกับก้อยเนาะ
ตลาดแรงพี่น้องโอ้คนยังหลายอยู่
มาพอกันอยู่ที่ตลาดแลงพี่น้องคนก็หลายเติบอยู่ดอกมา ไปยัง
สบายดีพี่น้อง
ย่าง ตลาดแลงตลาดแลงพี่น้อง
มาเห็นก็เห็นเห็ดเผาะ
ของป่าของเห็ดเห็ดฮอนอิหยังกันหลายเนาะพี่น้อง
โลเท่าไรได้เห็ดเผาะ เฮ็ดโล200,000 โล 200,000
เออโล200,000เออถือว่าถูกอยู่บ่ว่ามันด้นบ่
เอ้ย เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าเขาล้างแล้ว
ไปเดี๋ยวไปต่ออีก
กินเห็ดอันนี้เป็นยังจ้ะ
บ่ เราสิถามมึงหลายๆเจ้าเนาะ ว่ามันสิละถูกราคาเท่าใดกันแน่เนาะบางเทื่อเห็ดเก่าหลายมื้อหลาย เป็นทิศก็มีเนาะเขาขายบ่ออกเขาก็สิราคาก็สิลดลง
ที่มันอยู่ในดิน
บางเทื่อเห็ดใหม่ก็อาจจะราคา แพงขึ้นอีกจักหน่อยพี่น้องต้องท่าเบิ่งเนาะนี่เห็นบ่นี่เขาแช่ไว้ นี่ทางหน้านี่ก็เห็ด แต่ว่าเราต้องเลาะเบิ่งเนาะตาเราต้องดีพี่น้อง
โล200,000น่ะงามงามเฮ็ดใหม่ๆเลย อ่อนมากกว่าหน่วย โลนึงบ่ล่ะ โลนึงนะ
ไป ก่อนจะหน่อยจะกลับมา
เอ๊ะคำหนึ่งจ้า
เลาะก่อน
โล200,000คือกันพี่น้องเดี๋ยวถามมาอีก
มันลงได้เติบนะ
ไปรอมังก่อน แกงเห็ดเผาะใส่ผักอีตูเนาะมันจังแซ่บพี่น้อง
ให้ดูกับผักขะแยง
บ่ผักอีตู
เฮาหันอยากได้แต่ว่ามันเป็นแบบอยู่ในดินนะ
โอ้ที่บ่ได้แช่น้ำเนาะที่เข้ากล้องไว้นั่นเนาะ แมวน้ำมันสีอันนั้นกว่า ที่เขากล้องบ่ได้แช่น้ำเลยพี่น้องตัวนั้นโอเคกว่าเนาะ ไปเดี๋ยวสิเราซื้อก่อนพี่น้องรอเบิ่งก่อน ตอนนี้ก็มาพ้ออีกเจ้าหนึ่งเนาะเจ้านี้ก็ถือได้ว่าราคาดีแล้วก็เห็ด ดอกน้อยเห็ดดอกอ่อนเนาะ เพิ่นเพิ่งแช่น้ำ โลละ180,000พี่น้องประมาณ300กว่าพี่น้องเนาะโล180,000บ่ถึง200,000เนาะแต่ละเจ้าจะขาย200,000แต่อยู่นี่180,000เนาะ หลุดกันประมาณ40บาทพี่น้อง4-50บาทนี่แหละพี่น้อง
โลแดกเก้ากำเครื่องแดก เอาโลนึงก่อนเนาะ
ตอนนี้น้องรัดกำลังทำการเลือกพี่น้องเลือกทีละดอกน้องรัดก็เกิน เห็นบ่
แสนหนึ่งกับหกกำนะน้องเด้อ
มา เดี๋ยวเราถ่ายเบิ่งเด้อพี่น้องเสี่ยวก้อยก็รอถ่ายอยู่พุ่นเนาะผู้สาวพี่น้องเห็นบ่
เอาละ ก็ทงแม่เมื่อเพื่อนวัว จะบอกอะไรแล้วตอนนี้ โอ้ยน้องดาที่เกลือมันดอยคนไหนที่บ่ได้ธรรมดาเลยพี่ชี้กำดิ ชี้กำบ่ ชี้กำกับ50 บาทนะซื้อแล้วเฮ็ด
มาใช่เว้ย <laughs> องยานี่เห็นขี่ไก่แวบไปพุ่นเนาะ
สบายดี เขาเพื่อน
มาเลาะตลาด
เนี่ยมาหลอกซื้ออึง
ซื้อ ไปกันเป็นไงเห็นบ่มากินอยู่นี่
แม่น เพิ่นบอกซื้ออึงเมียเพิ่นอยากอึง ซื้อหยังนี่
ตอนแรกเมนูเอิงเด้นี่กินยาเก็ดเพาะนี่จมลายมือเลย
ครับแกงเห็ดเผาะ
กินแล้วบ่
กินเลยเลย
กินแล้วเนาะอันนี้ยังอยู่นี่
จะโล 400,000พุ่น
ตั้งแต่มันออกใหม่ๆ <laughs> อันนี้ทาราคามันลงอยู่
มีใจสั่งมากิน
ไรเตรียมกระทุงก็ออกกับพี่ตับเดี๋ยวนั้น
อันนี้อัน180,000
เดี๋ยวพอกิน
ถือว่าลงไปใกล้ครึ่งนี่เลย
ดู กินก่อนกินแนะนำกินน้ำลังก่อนซะ
โอ้อันนั้นกินก่อนกินก่อนหมูเด้กินก่อน
แนะนำกินน้ำลังก่อน ไม่มีถือ รอซื้อก่อน
กินก่อนหมูได้เปรียบโอเค
รอก่อน กินที่ห้องบ่
ฮะ
กินว่าห้องของเพิ่ง
กินอยู่ห้องแล้ว
ตื่นแล้วบ่
ตื่นแล้วเพิ่น
เอาละได้น้อย
บาโต้ก็มาเลาะซื้อคือกันพี่น้องสิซื้อเขาไปเฮ็ดกินอยู่เฮือนบิ๊กใหญ่เนาะ เดี๋ยวเฮาซื้อเห็ดเผาะพี่น้อง
เต็มมือเลย ตั้งแต่ได้ตู้เย็นมาเริ่มตะดากูเหมือน
สองมื้อเลยเด้ได้ตู้เย็นมานี่ติดๆเลย
เต็มและของในตู้เย็น
ก็ได้กุ้งมาอีกพี่น้อง
กุ้งน้องดาจาก
ได้กุ้งอีกพี่น้องเนาะหลังจากที่ซื้อเห็ดเผาะแล้วเพิ่นยังบ่พออีกยังบ่ยอมเนาะ เพิ่นก็
เจ้ามักไปกลางค่ำกลางคืนคอยอยู่ผู้เดียวเนาะว่าจักสิเฮ็ดหยังก็เป็นคำชม
มาข่อยไปใส่ข่อยไปใส่
จะไปไส
ไปใส่ก็ไปนำกันอยู่
เอ้ ย อย่าว่าเด้อ
นี่พี่น้องได้กุ้งกับเห็ดเผาะเนาะมื้อนี้ เกิบว่าสิเอามาหยิบ เกิบขาดเกิบ Khamseng ขาดว่าสิเอามาหยิบ แต่ก็เขาปิดก่อนเนาะเลยบ่ได้หยิบซ้ำ ก็ เอาไว้มื้อหน้าซะ เพราะว่ามันค่ำเขาก็ปิดก่อนเนาะพวกหยิบเกิบ โอเคพี่น้องไป
ยังอันนั้นอีกน้องดาอยากได้โคกกับสาก ไปเบิ่งว่าร้านเขาสิปิดได้หรือบ่
ไป ให้เข้าปี
ให้ครบ
เนาะเต็มหม้อเลยเนาะ
น้ำมัน น้ำมันเต็มหม้อ้
พี่น้องเอ ย มันก็คักโพดนั่นนี่ ลายมืออะไรจะกินนี่เนาะ กำลังสิได้กินพี่น้องเอ้ย กำลังสิได้กินกำลังสิได้กิน
ถ่ายกันจำมาสิ
ตัวทีตัวที
เดี๋ยวก็สื่อได้เลยค่ะ
ยัง ลายบ่นี่
ได้
มาเจ้า มื้อนี้กิน3คน ไอ้คำไทยก็ ชวนแล้วจัก
มา
มาจักสิมาจักบ่มาว่าเออ พาเอื้อยไป ซื้อยา พาเอื้อยหลาไปซื้อยา
บอก แสบอยู่ อันนี้ก็เสียมตั้งแต่ เสียมแผนที่มา
เบิ่งก่อนอีกบัดนึงพี่น้อง
ได้อยู่
ได้อยู่ แกงเห็ดเผาะเด้อพี่น้องเด้อ จมยากไล่มือเลยพี่น้องเอ้ย เด้
มาแล้ว
เด้
เอามา
ไปมาแล้ว ลุกก่อนยอมเลยเป็นอะไร เยอะอีกตัวนึง
เออ น้ำไปซับซีโคกไว้
เดี๋ยวอีกถ้วยหนึง
ไอ้กินหน่อยได้สั่งเป็นอะไรกันซ่า มาแต่ใส่
โอ้แซดหากับบ่ตอบมาแต่เว้นมันซื้อยาให้เขา
เสร็จอีซัง่
นี
เจ้าบอกว่า Khamseng ว่าเจ้าสิมาเดี๋ยวสิตอบเจ้าอีหยัง
ดาว TikTok ดาว TikTok มาพี่น้อง
ไม่ยังทันเขาเลย
Khamseng ว่าไอ้กินหน่อยสิเข้ามาก็สิตอบเพื่อ
อ้าวเนาะคนดังเลยนะ
สบายดีพี่น้องมาพบกับว่าพี่น้อยคนกูสูริโยกันทามีแต่กูไปนาเงินที่ใส่บ่มีมื้อนี้มาตู้อีกแล้วพี่น้องแกงเห็ดเพาะมื้อนี้โลละ 200,000 ก็สิได้กินน้ำบาว Khamseng มื้อนี้ จวดจ้าพี่น้องจวดจ้า
เอ็นมื้อนี้ น้องก็จมยางมาด้น
เอาไว้
200,000 300,000ได้กูเห็ดเพาะ
นะ
เอาใส่ตู้เย็นไปก่อนก็ได้
ใส่ตู้เย็นเมียนดิ
เออ ใส่ตู้ไม้ก่อนติ
อ่า
บ่ได้ล้างตู้ใหม่บ่
เดี๋ยวถูกไม้ก่อน
ล้างตู้อีกแล้วมื้อนี้มา
ล้างตู้บ่มื้อนี้ล้างก็ล้างนะ
มามา
ตายเลย
มามามาเข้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 า
เบิ่งเสกเบิ่งของกินในตู้ใหม่ก่อน
มาเดี๋ยว
โอ้
ต้องเย็นในตู้เย็นมิตรภาพ
มาเดี๋ยวดิ
สิไป
ว่าได
เงิน
เอาค่าหยัง
เออค่ะอะไรกระตุกหนักเออตู้เย็นกระตุกหนัก
เอาแม่ยังนี่มันคือขวางแล้ว
มีกันมา
มันอันนั้นเซลสองคืน
อะไรบอก
อ้าว
โอ้ยเทิงพูดเลยนะ
ยังไงสลัดแม่ยัง โอ้ยอันบ่เห็น นี่บ่ โอ้ยตู้ใหม่
มาเด้อพี่น้องมื้อนี้เด้อกินแกงเห็ดเผาะ ตั้งแต่มันออกมานี่ก็บ่ได้กินจักเทื่อ
บอกว่ากำลังตื่น
จนมันสิดับ
จนว่าคอน้องรัด
ของกินวะ
พอออกตลาดแหน่จักบาท
กินดิกินบ่
ใส่แล้วได้
คนรอ บ่อยาก
กิน
มันเป็นจะได้วะน้องๆยัง
เออตู้ทับกันจักบาทพี่น้อง
นะ
เอาสบายดีพี่น้องอีกเทื่อก่อนสิกิน
เอาไปเอาข้าวกินข้าว
กินเลย
มามามา
มาเติม
เพิ่งอ่ะเพิ่ง
บ่แซ่บมีสติได้
นะ เอาเขาลงลุมกัน่นะ
แซ บก็น้องรัดเฮ็ดแล้วก็แซ่บตัว
คักอยู่บ่ เบิ่ง เก็บพอหนังนี่เนาะ
ยังบ่ทันได้รสชาติเอามาเอามา
แซ่บแซ่บพี่น้อง
ของใหม่ทั่วแบบเนาะ
มันหวานดีเนาะ
สดเข้าไปแบบนี้แห้งยาวเลย
ข่อยก็นั่งครั้งแรกได้กินนี่
บ่
ในปีนี้3 ปีบ่ได้กินเห็ดเพาะนี่
แม่ แม่นี่แหละ
เว้าแท้ได้3 ปีก็บ่ได้กินนี่
นอกจากครั้งแรกในปีนี้
3 ปีแล้ว
แม่นเวลาจะกินตลอดอยู่ก็3 ปีแล้วฮอด3 ปีแล้วจึง
ตา
ได้กินแต่โควิดพุ่นนี่แต่โควิดอยู่
Khamseng ว่า Khamseng ด้นเลย ไอ้กินหน่อยแห้งด้นก่อน
3 ปีนี่มื้อปีที่4เลยจะได้กินนี่เนาะ เอาก่อนจักบาท
เวลาว่าเมื่อ ผู้ขายแท้ๆเออมาบอกใส่กัน มาบอกใส่กัน
เราว่าบ่ได้กินบ่
เออ
เอามาเออ อาก้อยกินข้าวก็บ่แซ่บพี่น้องเอ้ย กินฮอดแฟนหลายดอก
อาริตาเมื่อโดนโผนเนาะ
แม่นนิตาเมื่อโดนหลาย
เป็นเดือนเลยเด้
หอดบ่เดือนยังติ
เบิ่งกินฮอดแห้งอะ
บ่ฮอดเดือน
บ่ทันหอดเดือนเนาะ
บ่
อิหยัง
บ่ฮอด
อาริตาเมื่อ
ขนาดบ่ฮอดเดือนยังส่ำนี้เนาะ
บ่ฮอดติ
บ่ฮอดก็ยังจักหน่อยแหละ
เมื่อก็ดีแล้วเปลี่ยนแย่งกันถ่ายคลิป
เสียงสูงอีกแล้ว
บ่ฮอดเลย
อีหลีแหละ
โอ้สังเกตเบิ่งว่า
ดูมันก็มันกับพิษกัน
สังเกตเบิ่งว่าอาริตาเมื่อนี่กินข้าวอยากแสบปานใดอะ
เอา เอา
โอ้ย กินข้าวแสบโพด วันที่1มา
ที่หนึ่ง โอ้
ยังล้น
ยัง10มื้อ
บ่ฮอด
ยัง8 9มื้อ ก็ดีคือกัน
คักเนาะสีมือไผนี่สีมือน้องรัดบ่นี่โอ้มีผักติ๋วอีเนาะ
แม่น
ข่อยมักผักติ๋วอยู่แล้วข่อย มันสมดี นี่
กินได้หลายที่ผักติ๋ว
ผักติ๋วแซ่บๆพี่น้อง โอ้เนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อ
ซื้อไปซื้อยังยาก
ชื่อออกคุณชม
บ่ได้ไป
เอาไปซักอ่ะ
คนเจ็บบ่สบาย
มื้อเราจะส่งน้ำไปส่งได้บ่ ส่งได้เอ้ยส่งได้บ่ เด้
ได้ให้เราคน
ส่งเลย ส่งเลย ส่งน้ำเลยน้ำเกลือโล
ตรงน้ำเกลือ
เอาบ่ขาดเป็นหยัง
เนาะ บ่ส่งเลยเนาะ
ผสมแล้ว
มียาแก้บอก Khamseng มันเป็นขี้มูกตลอด
<laughs> ยาดีไอ
นี่บอก
มี
แบบ
มีเบิดให้เลยเนาะ
บ่ฮู้มันเป็นหยัง
ยังเป็นวัดหยังวัด วัด กรรมพันธุ์วัด
ยาอันนั้นติยาอีหยังตัวมือนั่นฮะ ตัวบ่าวน้อยเจ็บกระเพาะสิเอายาสุจริตมาให้บ่าวน้อยกิน
ยาทุจริต
Khamseng
แล้วหางน้ำมาจ้ะ
แล้วอีจ๋าให้เฮากินมื้อน่ะยานั่นน่ะลงท้องเนาะ
มึงลงท้อง
น้องทองกินได้เนาะ
แต่คนหาบ่เห็น
คักเนาะ น้องดัดนี่เก่งทุกด้านแน่น้องดัด
อืม
เฮ็ดกินก็แซ่บเว้าความซื่อเว้าดีเนาะ Khamseng ได้นี่เว้าดีเนาะ
ครับ
เว้าแท้ได้เนาะ คักไหล
เวลากะคักคือกัน
ใจดีเนาะเวลาเนาะ
ไปยังบ่หายบ่
บ่มีไผแล้วทำเวลาไหนทำเวลานะโอ้สุดยอด
เฮ็ดหยังก็บ่หายเจ้าไปเล่นก็บ่หายมาก็บ่หาย
แม่น มาบ่ายหนึ่งบ่ายสองมาบ่ายหนึ่งบ่ายสองสบาย
มีแต่หูขาดบ่
ไปบ่บอกมากันยังบ่หายเว้ย
แม่
คันเฮาเบิ่งไปบ่บอกแล้วก็บ่นุ่มบ่ลุก
อืม อืม
นั่งมาที่เด้
ฮะ
นั่งมาที่
อืม
ไปยินตอนผิดกันเนาะ
ใจประเสริฐ
แม่น
โชคดีได้เอ่ย กำใจ
ตื่นมาภาพมนุษย์เฒ่าเลยแม่หนุ่มยังสาวเลย
กำไรโชคดีแต่เวลาโชคร้าย
เออ
โชคดีคือกัน
โอ้กำไรก็บ่ธรรมดาแล้ว
ให้คำใส่หัวใจหล่อ
เออ อืม
ไปใช่กะ
Khamseng ก็โชคดีคือกัน เมียบ่ตีมีแต่ตีเมีย
บอกบีบข้อเราได้ เนาะ
แซ่บบ่ดี
บอกบ่อยากพัง
คือบ่ได้กินแกงเห็ด
กินได้หลายกินได้หลายซื้อเท่าไหร่นี่โลหนึงบ่นี่ โลหนึงโลหนึงเท่าไหร่
ของแท้
10 ขีดติ
มาลงอ่ะ
10 ขีดแต่ว่าโลหนึง10 ขีดแล้วเนาะแม่นบ่เบิ่ง10 ขีดแม่นแม่น
10 ขีด
โอ้ยคือ
แต่อยู่ตลาดบ่อยากฮอด10 ขีดปานใด
9 ขีดเนาะ
สูงสุดก็
จอยเขากะสิล็อกตาซิ่งอีก
8
ล็อกตาสั่งคือกูไปซื้อเห็ดเพาะ เห็ดเพาะแก่เห็ดเพาะก็ได้ล็อกกัน
เขาบอกเอาขี้ตมโอบบ่
มันเคยซื้อค่ายบ่
บางหมองขายเอาขี้ตมมาทาไหน
บ่ เข้าไปดูสิ
ให้มันมีน้ำหนัก
กูซื้อตลาดเสาร์อะเด้
อืมอีหลีแหละคันในตลาดนะเขาจากอันนั้นในจักหน่อย
บ่แม่น
เขาล็อกตาสั่งตอนปีกายนี่
ปีนั้นบ่
อืม
อันนั้นสิไปซื้อ
จะซื้อเห็ดละโงกติบ่แม่น
เห็ดเพาะ
เห็ดเผาะบ่
อืม
ยังบัดเขามาติดแต่สิ่งอยู่นอกมันใจประมาณ 8 ขีดป้าย
บ่ฮอด
แต่คือเยอะๆคือเท่านี้แหละ
9 ขีด
เข้าไปละ3 ขีด
จะเขาล็อกกันอะไร
ซื้อสิ่งเขาเองไปติดอยู่นอกสบาย โลกท้ายก็ไปซื้อกับที่เจอคอยเอง แซ่บๆมันนี้ขอมกขอบใจน้องรัดหลายๆเด้อมื้อนี้ ได้มากินข้าวร่วมผ้ามากินปลาร่วมถ้วยเพิ่นว่ามาสด
แบบสีจับเอาออก
มาสดเฮ็ดมาสดเฮ็ดเพาะ ความบงมื้อนี้โอ้ยคักหลายพี่น้องเอ้ย
กินหลายๆคนมันจั่งแซ่บ
ให้อยู่ดีมีแห้งให้แข็งแรงปึงปังเพิ่น
สดครับ
สาธุ
ว่า
กินบ่เบียร์
ให้ร่ำให้รวยเนาะ
กินเบียร์อยู่ห้อง
อยากก็ดอกเนาะเจ้าภาพบ่ทันว่าหยังเฮาก็บ่กล้าเอ่ยเนาะ
สบาย แก่เลยบ่ตอนนี้มีอยู่
จะนอนก่อน
แก่ข้าวเลย
แกงกับเขา
พ่อแม่พี่น้องเนาะ
แกงข้าวต้องกินก่อยปลาเนาะ
มีหยังก็ฝาก เบิ่งแย่งอุดหนุนเนาะคำสู้บ่าว Khamseng กับ น้องสาวรัดในเด้อ
สาธุ
คนติดตามจะเอาผ่านแล้วยังแต่ชั่วโมง
อย่าลืม อย่าลืมไปติดตามแน่เนาะ
แม่น
700-800มันบ่
800ป้ายเลย
ว้าโธ่
800แล้วค่าเดียว
อืม
ยังแต่สมมุ
ชั่วโมงสิบ
ช่อง
เป็นปีเนาะ
กี่หน่อยคนโก้เนาะ
แม่นแม่น
ใช่ไหมหมอ
จบแล้วอ่ะ
มาแต่เป็นยังแหวนเขาบ่
เกี่ยวฮักเหรอ
คือ
ดอกแก้วก็ว่าไปเปลี่ยนแต่ปีใหม่
โอ้มื้อ
จะถ่ายจะไปเลย
นี้ตู้เย็นใหม่เนาะโอ้มื้ออ้ายพาไปซื้อตู้เย็นบ่มาเนาะมื้อนั้นเนาะ
อืม
เอามาส่งอีกมือหนึง
แม่นมื้อนี้ตู้เย็นได้มาก่อนนะ
จะลองตู้เย็นใหม่มันได้มัน
แม่นแม่น
เบียร์เนาะ
โอ้ไปซื้อมันนำบ่ได้สมอ
แม่น ขอบมกขอบใจน้ำลายเนาะ
ได้ได้
ได้
ตู้เย็นก็ดีทั้งสปอนเซอร์ใหญ่เพิ่นเนาะสปอนใหญ่อ้ายใหญ่บ่
แม่น
อ้ายใหญ่ใจดีบ่เด้อขอบใจแทนน้องรัดเด้อแล้วก็เนาะน้องชาย Khamseng เฮาเด้อ
สปอนเซอร์ตู้เย็นเนาะ
แม่น
อืม
ผมขอบใจหลายๆอ้ายเอ้ยขอให้อ้ายอยู่ดีมีแห้งเด้อร่ำรวย
ตัวสิบาคือของกูหั่นเลยเนาะ แม่นบอก
ตัวสิบบาทเออ
รุ่นเดียวกัน
มีเดียวกัน
เพราะมันกับตัวสิบบาท
แม่นบอก
รุ่นนี้กับสังขารตัวสิบบาทคือกัน
สบายแล้วบัดนี้มีของคั่วของยัง
บาทเดียวแต่ก็ขนม
มีของคั่วของยังอยู่กับตัวเองไป
เออก็บ่เอาอันนี้
แป้งนัวเนาะ แต่ก็ประหยัดงบไปอีกได้บัดนี้บ่ได้ซื้ออันนี้มีแต่ซื้อข้าวสารมาบัดนี้ให้
ลงกูมือ
ทั้งบ้านแม่น
ไอ้ลงตลาดกูมือ
ให้ทั้งบ้านฝากข้าวสารมาให้บัดนี้
ไปอยู่ไกลตลาด
เด้ข้าวสารอยู่รถเอาลงแล้ว
เนาะ
ยังจะหวดกับหมอ
เป็นเดือนเลยไม่กดรถ
ซื้อวัดบัดเนี่ย มาหนึ่งมายังมันก็ประหยัดขึ้นแน่แล้วกูมื้อนี้ก็ซื้อของกินสูงมันกะเพรายามาแพงเนาะคือ
ข้าวสารอยู่กดรถ
แพงเลย
กูมื้อเห็นแหละ เงิน50,000บ่ได้ฮอดกินสองคนยังบ่อิ่ม
ซื้อมาแต่บ้านอยู่ข้าวสารนะแต่ว่าป้าอยู่กดรถเอาผึ่งเป็นเดือนแหละมันทันเอาล้ง
บ่ โอ้ โอ
ตั้งแต่เมื่อปะ
ไปมาพุ่นครับไปปี6พุ่น
อ่ะ พี่โออีกแล้ว
มันย่อมาลงอีกเนาะ
มันลองมา
ปะไว้หาแล้ว
เพราะท่านมีอัน
สงสัยสิมีหมองแบงบ่จ๊ะ
รถติดอยู่ใช่กะ
หนึ่งเขา
หนึ่งอยู่หัน
นี่เฮ็ดจังซี่เอาไปป้าไปห่างไกลของกินซุกกันเอาปะเก่าก็สิไปอยู่ไหนยามนั้นก็มาเอายามนั้น
น้อง
ก็จะให้เจ้า
ถือหวดไปน้ำอีกในหมอในกดรถ
มีขวด นี่ มาลงมือแล้ว
เออหนึ่งกินนะ
เนาะ
ใส่
สบาย
สบาย
ได้ของกินยังก็มาใส่ในตู้เย็นไว้สบาย
ไม่ใช่
เจาะหมอนี่เนาะ
โอ้เจาะมาหนึ่งพูนไปเจาะก็ได้
เอามาเจาะแล้วก็ใช้นี้
เออ
ตอนนัดเนาะเฮิงเนาะมื้อนี้เนาะ น้องสาวรัดกับน้องชาย Khamseng เดืองเดือกก็อีมื้อนี้มื้อนี้เฮ็ดพอกันโลนึง
เห็ดพอกะโลหนึ่ง
เออ
ตู้เย็นอีกน้ำเย็น
ตู้เย็นอีกโอ้ยคักพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กินบ่บกจกบ่แห้งในมื้อนี้เออ มื้อ
ตู้เย็นก็มีน้ำก่อนก็มีนะฮะ
โอ้ยคักได้มื้อนี้มื้องามยามดีได้มื้อนี้ ออกใหม่2คำได้มื้อนี้
บอก
เออคันมื้ออื่นนี่คันมี
เออสองคำเนาะ
ของกินแซ่บๆอีแห้งจะคักออกใหม่3คำอีกเนาะมื้ออื่นแห้งคักอีกมื้ออื่นนี่
ทำดีทำจริงๆนะครับเนาะ
แม่น
ติดต่อมือเนาะยัง
อยากให้มันกัดตรงหุ่นเด้อขาแบะเป็นโตหุ่นให้คัก
เดี๋ยวจัดให้
มื้อนั้นส่วนจะไปก็บ่ไป
ฮะ
ส่วนหมอบิ๊ก
โอ้ยบ่ได้ไปค่าคนเจ็บเด้
ไปเจ็บ
อย่าไปเต็มที่อยู่พระเอื้อจนแล้วไป
เมื่อคืนเนี่ยคันถึงเลขสิได้อยู่เมื่อคืน
เวลาเจ็บจะบอก
เออ
บ่เวลา
บ่เอ้ยบ่ได้เจ็บเจ็บใจวะ
เห็นยังได้เนาะ
เจ็บใจว่า
โอ้ แพ้แต่46พุ่นแหละ
ก็
เมื่อไรที่หายเมื่อไรที่หายก่อนนะ
ก็แม่นแล้วเนาะ
แม่น
ยันหายเลยหายก่อน
สุดท้ายโมตีเอ้า
นะเวลา
46มันก็วิทย์มาแล้วเด้
อันคอยตอนรับเนาะ
มันจะเป็น47แล้วเนาะบัดเนี่ย
46ก็มันบ่มีหยังเลย
อืม
เศร้าบ่ละเด้
แม่นเลย
ไปเทื่อเดียวฮะ
ไปใช่ Khamseng อิ่มเลยบ่ ของแซ่บคือว่าลุกไวแท้
ยัง
เพิ่นน่ะออกคนโม่ยัง
นี่แหละพี่น้อง กินข้าวฮ่วมปา กินพาฮ่วมต้อนเนาะ เอ้า กินข้าวฮ่วมพา กินปลาฮ่วมต้อน
มึงเคาะห้องกูบ่ใช่ตอนนี้
มันหนา
บ่ได้เคาะ เสียงมันเกิด
มันจะเอิ้นซื่อ
บ่ มึงสิถ่ายเป็นชั่วโมงบ่
บ่เกรงใจได้บัดนี้ นำเลยได้นี่
เอาเลย เอาเลย
แสนถ่ายจนเป็น 2 ชั่วโมง
เอาเลยพี่น้อง กะบ่มีหยังหลายเนาะ สิได้อำลาพาจากเนาะ จังได๋กะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แน่
กล้องก็ขาวเลยเว้ย
อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ หรือว่าซับสไครบ์ช่องอ้ายกีน้อยคนโก้แน่เด้อ
ฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ช่องบ่าวกีน้อยคนโก้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าช่องบ่าวกีน้อย
เห็ดเผาะมึงเนาะ
สิไปดีแล้ว สุดพ่อแม่พี่น้องเด้อ สิเบิ่งแยงดูแลเพิ่นว่า
รอถ่าแต่ชั่วโมงเท่านั้นพี่น้อง เข้าไปเบิ่ง ไปแชร์ ไปอันคลิปให้แน่พี่น้อง เบิ่งแชร์คลิปให้แน่เนาะ ให้ได้ชั่วโมงหลายๆเด้อ ผ่าน เพิ่นก็สิมีช่องทาง
พี่น้อง FC ข้อยใจดีอยู่
มา FC บ่าว Khamseng ของรักแต่ใจดีคือกัน
โอเคพี่น้อง เจอกันคลิปหน้า EP หน้าเด้อ บ๊ายบาย สบายดี